สวัสดีนักเรียนทุกคน นักเรียนคิดว่าระบบไหลเวียนโลหิตมีหน้าที่อย่างไร ระบบไหลเวียนโลหิตทำหน้าที่ขนส่งสารต่างๆ เช่น อาหารและออกซิเจนไปทั่วร่างกาย และนำของเสียกลับคืนมา ส่วนประกอบสำคัญของระบบมีสามส่วนได้แก่ เลือด เป็นของเหลวที่นำสารต่างๆเข้าและออกจากเซลล์ หลอดเลือด เป็นท่อให้เลือดไหลผ่าน และหัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือด นักเรียนจึงควรดูแลระบบไหลเวียนโลหิตให้มีสภาวะที่ดีอยู่เสมอ เรามาดูกันว่าระบบไหลเวียนโลหิตมีหน้าที่อย่างไร
ระบบหมุนเวียนเลือด สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หยดเลือดจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ ระบบหมุนเวียนเลือดประกอบไปด้วย เลือด หัวใจ และหลอดเลือด เลือดจะประกอบไปด้วย เม็ดเลือดแดง มีรูปร่างคล้ายโดนัท เนื่องจากตรงกลางมีรอยบุ๋มแต่ไม่ทะลุตรงกลาง เม็ดเลือดขาว มีขนาดใหญ่กว่าเซลล์เม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือด เกล็ดเลือดเป็นส่วนของเม็ดเลือด จึงมีขนาดเล็กมาก เมื่อเทียบกับเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาว หัวใจ หัวใจแบ่งออกเป็น ลิ้นหัวใจ และห้องหัวใจ ที่ห้องหัวใจมีเส้นเลือดห้าเส้น เอออร์ต้าเป็นเส้นเลือดแดงใหญ่ที่ทำหน้าที่นำเลือดแดงออกจากหัวใจห้องล่างซ้าย ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย Pulmonary artery เป็นเส้นเลือดแดงที่นำเลือดดำออกจากหัวใจ ไปฟอกที่ปอดซ้ายและขวา Pulmonary vein เป็นเส้นเลือดดำที่นำเลือดแดงที่ฟอกแล้ว ออกจากปอดนำกลับเข้าหัวใจทางห้องบนซ้าย Superior vena cava เป็นเส้นเลือดดำที่นำเลือดดำจากส่วนบนเข้ามาหัวใจห้องบนขวา Inferior vena cava เป็นเส้นเลือดดำที่นำเลือดดำจากขา และลำตัวด้านล่างมาเข้าหัวใจห้องบนขวา ส่วนลิ้นหัวใจที่สำคัญมีอยู่สี่ที่ ลิ้นไตรคัสปิด ลิ้นไบคัสปิด ลิ้น pulmonary semilunar ลิ้น aortic semilunar ส่วนหัวใจจะมีสี่ห้องตามนี้นะคะ หัวใจห้องบนขวา มีขนาดเล็ก ผนังกล้ามเนื้อบาง มีหน้าที่รับเลือดที่ใช้แล้วจากส่วนต่างๆของร่างกาย หัวใจห้องล่างขวา อยู่ทางด้านหน้าสุดของหัวใจ มีหน้าที่รับเลือดจากหัวใจห้องบนขวา แล้วส่งออกไปยังปอด หัวใจห้องบนซ้าย มีขนาดเล็กที่สุดในหัวใจทั้งสี่ห้อง ผนังกล้ามเนื้อบาง มีหน้าที่รับเลือดที่ฟอกแล้วจากปอด หัวใจห้องล่างซ้าย มีผนังกล้ามเนื้อหนาที่สุด หนาประมาณสามเท่าของด้านขวา ทำหน้าที่รับเลือดจากเอเตรียมซ้าย แล้วสูบฉีดเลือดอย่างแรงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ต่อไปพี่หยดเลือดจะอธิบาย การไหลเวียนเลือดในหัวใจว่ามีกระบวนการอย่างไรนะคะ เริ่มจากหลอดเลือด superior vena cava และ inferior vena cava จะนำหลอดเลือดดำเข้าสู่หัวใจห้องบนขวา จากนั้นลิ้นไตรคัสปิดจะเปิดออก เพื่อให้เลือดไหลไปยังหัวใจห้องล่างขวา แล้วลิ้น pulmonary semilunar จะเปิดออก ให้เลือดไหลไปยังหลอดเลือด pulmonary artery เพื่อส่งไปที่ปอด และแลกเปลี่ยนแก๊ส เลือดที่ฟอกแล้วในปอดจะกลายเป็นเลือดแดง จากนั้นเลือดแดงก็จะไหลผ่าน pulmonary vein เข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย แล้วลิ้นไบคัสปิดจะเปิดออก เลือดจะไหลสู่หัวใจห้องล่างซ้าย จากนั้นหัวใจห้องล่างซ้ายจะหดตัว ทำให้ลิ้น aortic semilunar เปิดออก เลือดก็จะไหลไปยังหลอดเลือดเอออร์ตาและถูกลำเลียงไปทั่วร่างกาย และก็จบไปแล้วกับความรู้เรื่อง ระบบหมุนเวียนเลือด หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้จากพี่หยดเลือดไม่มากก็น้อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าระบบไหลเวียนโลหิตเกิดความบกพร่อง ย่อมจะทำให้สุขภาพไม่แข็งแรง เลือดไหลเวียนได้ไม่ดี ทำให้สมองไม่ปลอดโปร่ง มีผลต่อความคิดและความจำในการเรียนรู้ อีกทั้งส่งผลต่อการทำงานของอวัยวะอื่นๆในร่างกายอีกด้วย นักเรียนคิดว่าระหว่างคนที่มีรูปร่างอ้วนและคนที่มีรูปร่างสมส่วน ใครมีโอกาสป่วยจากโรคหัวใจ หรือโรคระบบไหลเวียนโลหิตมากกว่ากัน เพราะอะไร อย่าลืมทำแบบสอบถามหลังเรียนด้วยนะครับ สวัสดีครับ